Ouais, je me suis fait défoncer.
Orange dans le.
J'ai demandé à Jacques est-ce qu'il en
Pas eu énormément de clients et en plus, c'est arrivé que l'équipe de 50.
Ah, bah, après,
Je leur disais ça. C'est vachement bien, ce que c'est client, laissez le client, enfin, tu vois pas.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก
คุณผู้ชมคะ ตลาดนี้เป็นตลาดวันศุกร์ตอนบ่าย ครั้งที่2 ครั้งแรกที่ผ่านไปเราได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะจากลูกค้า มีการพูดถึงเราในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นะคะ ที่สิรินรู้ก็เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยแหละมาบอก แล้วก็ไปบอกปากต่อปากกันหลังจากที่ได้กินอาหารของเราแล้ว เป็นผลให้สัปดาห์นี้เรามีออเดอร์เยอะมาก เรามาตั้งร้านเร็วกว่าปกตินะคะ ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินคุณผู้ชม เรารีบมาผัดของก่อน เตรียมของใส่กล่องให้ลูกค้าที่จองไว้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาทั้งสั่งออเดอร์และไม่สั่งออเดอร์ มาพร้อมๆกันมันจะยุ่งมาก แล้วมันจะงง ตอนนี้เราก็ทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มัน สิรินก็ผัดของไปทอดของไป พ่อเลี้ยงเป็นคนรับออเดอร์ จัดใส่กล่องนะคะ ระหว่างที่เราจัดใส่กล่องก็ยังมีออเดอร์เด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
Pas d'isolation, pas de chauffage.
ออเดอร์กระจายวันนี้ออเดอร์กระจายออเดอร์แตกแตนแตกแตน ไม่มีเวลากินข้าวเลย ตายละ
Ah ouais, on avait la prod du
ชื่นใจ ตลาดที่2วันศุกร์นะคะ ตลาดบ่าย สวยไหมสวยไหมสวยไหม
En glace.
ฮะ ฮะ No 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 celui-là peut pas dire.
En glace.
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
อ้าวเหรอ เขาผัดเขาผัด นี่ผัดข้าวผัดรถไฟเนี่ย ใส่หัวตึงๆแล้วปอกแก๊ส ข้าวผัด ที่ตักข้าวไม่เอามาอีก
วันนี้ข้าวผัดก็ออกดีมากค่ะ สิรินเตรียมข้าวผัดใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ2ตลาด แต่ตลาดเมื่อเช้านี้ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะทำให้ตอนบ่ายสิรินต้องเอาข้าวผัดนะคะ มาผัดที่นี่ต่อ แล้วข้าวผัดที่ขายในวันนี้ก็คือข้าวผัดรถไฟค่ะคุณผู้ชมข้าวผัดโบราณที่ใส่ผักใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ เปลี่ยนบ้างนะคะ สลับกันไปมากับข้าวผัดที่ใส่ถั่วลันเตา คนกินก็ไม่เบื่อ คนขายก็ไม่เบื่อค่ะ
C'est prêt. Voilà.
Ah oui, donc le fromage, je vais peut-être.
Ah bah si vous allez au fromage, je le garde alors.
Ouais, parce que c'est un peu lourd.
Ah, y a pas de souci.
Donc on est OK pour. Il y a tout quoi.
Tout est bon. Ouais, tout est bon.
Tout est bon. C'est repérable, oui.
Ah bah les samosas, ils sont triangulaires, les nems,
Les beignets, c'est ça, hein. Beignets de crevettes.
les beignets de crevettes, c'est ça, ouais.
Ouais, ok, parfait. Sauce.
Sauce, sauce, c'est bon.
Sauce, c'est bon.
Et là, je cherche les beignets de crevettes, là.
Ah.
Ah oui, elle avait pas tout à l'heure. Je vous les mets, je vous les mets.
Ah.
Et de toute façon, vous allez au fromage?
Je au fromage.
Bon, bah, il n'y a pas de souci.
Ouais.
Je vous fais le...
Et je vais demander l'autre fois si vous aviez de la sauce un peu pimentée. Ah oui, donc ça, on le met dans un petit truc alors.
Vous voulez que je vous mette un petit pot, c'est ça?
Ouais, c'est possible.
On va vous faire un pot avec de la sauce.
Voilà.
Hein?
Ok. Bon, je vous règle tout de suite, donc on prend Allez.
Comme vous voulez. Hein. Ils sont où les pots? Des petits pots comme ça? Ouais.
Oui.
Oui, pas
Ça pique, ça pique beaucoup.
un verre de bière. Hein.
<laughs>
<laughs> Moi, j'ai le feu.
Ça pique beaucoup? Ça pique beaucoup, qu'elle dit.
Ah.
Bah, ça fait du bien après.
Ah, ça fait du bien.
Ah, ah.
Vous pouvez boire apéritif toute la nuit.
Ouais, bah avec le...
C'est bon pour l'amour.
Ah, voilà.
Eh, tout le monde avait ça en tête.
Faut trouver une raison.
Hein?
ลูกค้าท่านนี้สั่งออเดอร์ใหญ่ เขามาร้านเราแล้วเมื่อศุกร์ที่แล้วค่ะ แล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายว่าถ้าอร่อยวันศุกร์หน้าฉันจะมาซื้ออีกอ๋อแล้วเธอมีซอสพริกไหม เพราะฉันอะชอบกินเผ็ดๆ Sirin ก็บอกว่าถ้าวันศุกร์หน้าคุณกลับมานะคะ Sirin จะเตรียมซอสพริกไว้ให้ค่ะ แล้ววันนี้คุณลูกค้าก็มาสั่งถึง 80 ยูโร หรือประมาณ 3,000 บาท และถามหาซอสพริกด้วยค่ะ ซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้ว Sirin ก็แซวลูกค้าไปเล่นๆนะคะ ซอสอันนี้มันเผ็ดนะคะ ถ้าคุณได้กินซอสอันนี้ รับรองคืนนี้คุณดื่มได้ทั้งคืน <laughs> ตอนนี้เรายังจัดของไม่เสร็จนะคะ ลูกค้าจะแวะไปเอาชีสก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมารับของค่ะ
Hop. Ça, c'est monsieur. Je suis à vous, monsieur, dites-moi tout.
Je vais vous prendre un bol de tempura.
Ouais.
C'est pour ce soir.
D'accord.
On y réchauffe comment ça?
Au four. 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Ça, c'est pour monsieur. Hein.
C'est quoi les...
C'est les nems. C'est le nom en thaïlandais.
Ah, et les petits. Ah oui, c'est les brochettes de poulet.
Alors, vous m'avez dit un bol de tempura.
Un bol de tempura.
Et puis, 4 tonnes, enfin, pas 4 tonnes d'ailleurs.
Allez, ça parle thaï. Bonjour.
Tiens, salut Joël. Alors on se voit ce soir?
Ouais, t'as trouvé le menu à ta taille?
À ma taille. Ah.
Hop, je vais mettre ça à côté parce que...
Bon, ça a été.
Non, c'est la belle-mère.
I know you're waiting till the morning comes my back. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, upper cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I believe everyone talks to me. If I life's more than once, you are personal. Now I get this moment, conversation, and tonight I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, but never look back till I break your heart. What I feel inside breaks me down and burns me out.
Régalez-vous.
Merci beaucoup. Merci, au revoir. Good luck.
Oh.
Ah, j'ai faim, je mange un peu. ไป เขาผัดรถไฟ พ่อเลี้ยงบอกอร่อย อร่อยหรือหิวอะ Sirin หิวตาเหลือกเลยหิวมาก โอ้ทัพพีตักข้าวก็ไม่ได้เอามา
Left to nevermore. Isn't she wonder how I leave you? There's no twist, smile, no humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sign for another one. And I, you and I believe. Everyone talk to me. If I like more than once, you are personal. If you wonder why don't carry on, do I want it? Somebody to help me evermore. Can you heal me from the dark of my past? Can you take me higher side? Wish I got you on my back. Isn't she wonder? Isn't she wonder how I leave you? There's no twisted smile or humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sign for another one. And I, you and I believe. Everyone talk to me. If I like you more than once, if I like you more than once, if I like you more than once, you are Now.
Je me rappelle, j'avais ta couche à mon anniversaire.
Et comme vous êtes souriante, c'est offert.
J'ai l'impression que c'est.
Merci, tu vois, moi on me le
Eh, faut faire un sourire, comment? Moi, je voudrais 300 crevettes.
Trois crevettes?
Et vous, tu feras bisous anniversaire par ça. Ouais, ouais, il avait dit à Manu, t'accoucheras le jour de mon anniversaire. Pas mon gars, attendez.
C'est vrai? Ah, bah parfait. La troisième crevette. 4,80 €, s'il vous plaît.
Je vais prendre un légume aussi.
Un légume en plus?